สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ เรามาดูกันว่าคนมีคู่ราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ The Devil ค่ะ The Chariot Strength 10 ไม้เท้า The Star ตารู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะโดนล่อลวงด้วยความคิดลบๆจากคนอื่น หรือมีคนทำให้คุณรู้สึกหัวร้อน หรือคุณมีความกลัวบางอย่าง แล้วความกลัวเนี้ย คุณกำลังจะพิสูจน์มัน แต่คุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยใจ ก็คือใจหนึ่งอ่ะ ก็อยากจะไปพิสูจน์นะ อีกใจหนึ่งก็ไม่เป็นไรเว้ย ปล่อยไปก่อน คุณรู้สึกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณกำลังคิดอยู่อ่ะ คุณไม่อยากจะไปฝืนน่ะ เพราะคุณเหนื่อย คุณก็เลยอาจจะ ปล่อยให้มันเป็นไปเหอะ เพราะเวลาฝืนแล้วมันแบบ มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยใจแล้วก็เหนื่อยกายด้วยอะค่ะ คุณก็เลยใช้ความเข้มแข็งของตัวเองว่าจะพยายามให้เรื่องเนี้ยที่คิดอยู่อะ เวลาที่คิดเรื่องเนี้ย The Devil อะค่ะ เปลี่ยนมันทันทีไปทำงานหนักดีกว่า ไปเรียนรู้บางเรื่องดีกว่านะคะ หรือทำให้ลืมตรงนี้ไปก่อน ถ้ามาคิดเรื่องนี้ใหม่ก็จะไปทำเรื่องอื่นก่อน ให้มันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หรือว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นค่ะ แต่ตามองเห็นว่ามันก็ยังมีวนเวียนมาตลอด แต่คุณก็พยายาม healing ตัวเองขึ้นมาตลอด เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูซิว่า คนมีคู่ ในเดือนกรกฎาคม จะเป็นอย่างไรคะ 8 ดาบ อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือดาบ 5 เหรียญ 6 ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้าจ้า เมื่อกี้ The Devil ใช่ไหม คุณจะปลดล็อกมันได้ ในเดือนหน้านะคะ ถึงแม้จะคิดมาก อยู่ ไอการคิดมากอันเนี้ย นะคะ มันอาจจะ คิดมากเรื่องคู่หรือเปล่า หรือเรื่องเงินไหม หรือการที่จะแบบเลื่อนขั้นจะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่านะ จะได้ย้ายไหมนะ ย้ายอาชีพอะค่ะ แต่ตามองเห็นว่าสุดท้ายแล้วอะคุณจะได้ไป ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใหม่ การย้ายตำแหน่ง หรือถ้าคุณรู้สึกมีบางเรื่องที่แบบ อยากจะเคลียร์กับคู่ของคุณน่ะ ไพ่บอกว่า ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองดูซิว่าสิ่งที่มันล่อลวงคุณน่ะ ให้คุณหยุดนิ่งอ่ะ มันคือเรื่องอะไร ให้ใช้ใจมอง อย่าใช้ตรรกะมอง แล้วคุณจะผ่านไปได้ ความลำบากใจในครั้งนี้ ไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรนะคะ ให้สู้ไปพร้อมกับคู่ของคุณ เขาอาจจะ เด็ดขาดในบางเรื่องคู่ของคุณนะ จนทำให้คุณรู้สึกด้อยกว่าเขาหรือเปล่า ในบางเรื่องอะค่ะ มีความเป็นผู้นำเกินไป มีความคิดที่ ไม่รับฟังคุณเลยไหม ไพ่ก็บอกว่าลองคุยดูไหม ลองใช้จิตวิทยาการพูดแบบนิ่มๆ เฉียบเฉียบคมคมไปคุยดูไหม แล้วมันอาจจะดีมากขึ้น ดีกว่าการที่คุณกักขังความคิดเนี้ย ซึ่งเรากำลังคิดแทนคนอื่นอยู่ เราไม่รู้ว่า เขาคิดแบบนั้นหรือเปล่า แต่กลายเป็นตัวเราเองที่คิดซ้ำคิดวน แล้วคุณก็อาจจะดึงดูดเรื่องนี้ ให้เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนหน้าไพ่บอกว่าให้เคลียร์กัน ในแบบที่มีสติ ในแบบที่ใช้ความอดทนต่อกันนะคะ ก็หวังว่าคนมีคู่จะผ่านทุกเรื่องไปได้ด้วยดี ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีคนโสด ราศีกันย์ทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ สามถ้วย เจด ไม่โสดแล้วมั้งเนี่ยเดือนหน้า Temperance อุ้ย โลก Judgment Justice โอ้โห คุณดูไพ่ตัวตนของคุณ ตาบอกเลยนะว่า พลังงานของคุณ ดีมาก คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ปรับจูนตัวเองได้ดี แล้วก็ใช้ชีวิตในทุกวันแบบมีความสุข มีความชัดเจนในตัวเองมากๆ ถามว่า ตารู้สึกว่าเหมือนคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ตัวตนของคุณตอนนี้ ชัดเจนกับเส้นทางมากๆ แล้วรักตัวเองมากๆด้วยนะคะ รวมถึงอารมณ์เย็นขึ้น ไปอยู่กับเพื่อนเยอะขึ้นก็ได้ ไปสังสรรค์กับเพื่อน มีการไปพูดคุย มีสังคมกับเพื่อนๆนะคะ รวมถึง ถ้าสมมุติว่าเป็นโสดอยู่ แต่ก่อนอยากจะหาคู่มากๆเลย แต่ตอนนี้ตารู้สึกว่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้รอให้คนอื่นมาปลดปล่อยอะไรคุณนะ แต่คุณมีความสุขในโลกของคุณได้ นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูซิว่า คนโสดราศีกันย์ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรคะ 6ไม้เท้า The Devil เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบ 9ไม้เท้า 3ดาบคืออะไร ขยายนะ ขยาย 9ไม้เท้า ขยาย The Devil โอเค โอเค ขยายเยอะหน่อยนะคะ โอ้โห องค์พ่อออกมา โอเค ในเดือนหน้าสิ่งที่คุณติดใจอยู่ ที่คุณรู้สึกเจ็บปวด ที่คุณรู้สึกหม่นหมองนะคะ คุณจะปล่อยมันได้แล้วนะ เคยอกหักกับเรื่องที่ไม่โอเคมาก่อน เช่น โดนสแกมเมอร์หลอกลวงบ่อยจังเลย ทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่แบบนั้น คุณจะไปโฟกัสด้านอื่นแทน คุณจะไม่แบบ โหยหาละ ว่าคู่ฉันจะมาเมื่อไหร่ คุณจะรู้สึกว่าอำนาจบางอย่างในใจตัวเองกลับมา ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณผ่านมาในเรื่องต่างๆอะค่ะ ลองขอบคุณมันเถอะ ถือว่าคุณต้องขอบคุณมัน เพื่อให้คุณได้เป็นบทเรียนหรือว่าได้จบการศึกษากับการโดนหลอก กับการโดนสแกมเมอร์หลอกอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือตารู้สึกว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเดือนหน้า คือว่าสิ่งที่ต่อสู้อยู่ว่าการโทษตัวเองบางอย่างยังคงอยู่อะ คุณจะพยายามสู้อย่างต่อเนื่องฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันจะไม่ให้เธอมายึดสมอง แล้วทำให้ฉันเป็นคนที่คิดลบอยู่ตลอด หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองตลอด คุณจะมั่นใจมากๆ แล้วก็ไวด้วย ความรู้สึกสมบูรณ์ในตัวจะกลับมาไวมากๆในเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะไปโฟกัสกับการที่มีชีวิตในแต่ละวันแบบมีความสุข เรื่องคู่พักไว้ก่อน ไปโฟกัสกับการทำงานอาชีพของคุณก่อน นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนโสดราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีคนมีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์ทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนมีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ The World ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ 5 ถ้วย The Fool 1 ไม้เท้า คุณอยากจะเป็นโสดหรือเปล่า หรือคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างประเทศ หรืออยากจะกลับไปหาใครบางคนที่รู้สึกคิดถึง แต่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังหรือเปล่า หรือมันถึงเวลาที่คุณให้อภัยเขาได้แล้วก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ตามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างชิล ในชีวิตนะคะ คือไม่เป็นคนไม่เรื่องมาก แล้วก็ ยังไงก็ได้ จนทำให้อะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี้ย ด้วยความอะไรก็ได้ของคุณน่ะ จริงๆแล้วลึกๆในใจคุณรู้สึกไม่ดีกับบางเรื่องหรือเปล่า แต่คุณไม่กล้าที่จะพูดออกไป นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้ รู้สึกว่าณเวลานี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ ฉันรักเขามากกว่าที่เขารักฉัน หรือ เขาดูไม่ใส่ใจฉันเท่าที่ควรเลยอะนะคะ คุณก็เลยอาจจะมีการหันกลับมาเนี่ย หันกลับมามองตัวเลือกอื่นๆอาจจะมีคนอื่นๆอีกไหมในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะผิดหวังกับคนนี้แต่ฉันก็ยังมีคนอื่นมารอรับนะจ๊ะคนมีเสน่ห์เช่นคุณนั่นเองนะคะอาจจะเป็นคนต่างประเทศหรือคุณเป็นคนต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะแล้วเรามาดูซิว่า ในเดือนกรกฎาคม คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์ จะเป็นอย่างไรคะ10ไม้เท้าเดอะซันจ้ะพลิกออกมา3ถ้วย เจ็ด The Hangman จบจากความสัมพันธ์เดิมแล้วก็ไปเฮฮากับเพื่อนไปเจอคนใหม่ จะมีคนที่แบบ คุณไม่คาดคิดเข้ามา มาไขหัวใจคุณได้ ทำให้คุณรู้สึกสับสน เห็นไหม ชัดเลย ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น เจอกันผ่านเพื่อนแน่ๆ โอเค ไพ่บอกว่า ไม่ต้องฝืนนะคะต่อไปนี้ยอมจำนนแล้วไม่ต้องฝืนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆอยู่แล้วจงเชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคบกับใครแล้ว มันไม่มีความสุข มันทุกข์มากกว่าสุขอะถ้าเดินออกมาได้ให้เลือกที่จะเดินออกมาเพราะคุณมีคนที่รอคุณอยู่อยู่แล้วอะ คุณคือคนที่ ทำให้คนอื่นมีความสุขอะ ด้วยพื้นฐานจากตัวของคุณเองแล้วเป็นคนที่มีพร้อมด้วย หน้าตาก็โดดเด่น นิสัยก็น่ารักมีความเพียบพร้อมเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าอยู่ใน ฐานะที่เป็นตัวเลือกให้กับคนอื่น มันเหนื่อยเปล่า อย่าไปเหนื่อยกับความสัมพันธ์ไหนที่เรารู้สึกเราทุ่มเทให้กับเขาเยอะจังเลยอะ ไพ่บอกว่าไม่เอา ถ้าเลือกที่จะเดินออกมาได้ให้เดินแล้วจบแล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามา คุณอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ได้ว่าเฮ้ย ทำไมฉันถึงไม่ตัดสินใจเร็วกว่านี้วะ ฉันก็เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่นิสัยดีอะแต่ทำไมฉันถึงเคยโทษตัวเองมาก่อนวะก็ได้นะคะแต่ตรงนั้นแหละมันคือสิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณเรียนรู้ว่า กุญแจ สิ่งนั้นคือกุญแจที่จะไขความสับสนความไม่แน่ใจของคุณเพื่อให้คุณได้เติบโตเป็นคนที่จบจากบางสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์คุณเลือกได้ แล้วก็จะมีชีวิตที่สดชื่นต่อไปนี้จงเลือกทางที่ดีจงเลือกทางที่ไม่อึดอัดแล้วมันดีต่อใจของคุณนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวของคนมีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจน ราศีกันทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ